สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ แอดได้มาทำบุญมาหาหลวงตาให้ รดน้ำมนต์ให้นะคะ ที่วัดถ้ำผาไซ ตำบล อาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะ ค่ะนี่คือบรรยากาศภายในถ้ำผาไซนะคะ ถ้าท่านใดที่ สนใจมาก็ มาทำบุญเชิญมาทำบุญได้นะคะที่วัดถ้ำผาไซ ตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ภายในถ้ำนี้จะเย็นนะคะไม่ร้อนนะคะ อากาศดีค่ะธรรมชาติสวยงามนะคะ
มา
จ้ะ
กี่ครั้งแล้วครับเนี่ยมาที่นี่
5 ครั้งแล้วค่ะ
5 ครั้ง
แรงศรัทธา
ไม่ได้เดินเที่ยวเลยมา
เดินเที่ยวแล้วค่ะไปถ่ายรูป
ลงเที่ยวได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ
เนี่ย
ไปอะไรข้างบนหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ข้างบนก็ขึ้นไปแล้ว
จ้ะ
ค่ะ ไปมาแล้วค่ะ สวยมากวิวทิวทัศน์สวยมากเลยค่ะ
วิวอยากจะประชาสัมพันธ์ด้วยเลยเนาะใครอยากมาเที่ยวที่ถ้ำ
หลวงตาเป็นพระที่ไม่เรียกรายเงินไม่อะไรเราไม่มีเงินท่านก็ทำบุญปกติ
อ๋อ ให้อ๋อ
เสร็จแล้วก็หนึ่งท่านทักอะไรไปอย่างเงี้ย มันตรงที่ท่านทักเป๊ะเลยแล้วก็บวกกับ ทำให้เรามีเขาเรียกอะไรมีกำลังใจมีแรงที่จะสู้ต่อปกติเราท้อเนาะถ้าเราไปวัดอื่นเราจะเสียเงินเรากลับไปเราทุกข์กว่าเดิม
จ้ะ ใช่ แน่น
แต่พาวัดนี้ไม่มีเงินเรากลับไปเรากลับมีความสุขเพราะเราไม่ต้องเสียเงิน
สบายใจ
อยู่ที่ว่าเรามีแรงศรัทธาแล้วที่ว่าเราจะ
แล้วเราสบายใจด้วย จ้า
ถวายปัจจัยเท่าไหร่เนาะ
จ้ะ
มันก็
ก็อยู่ที่
อิ่มเอมใจเนาะ
ใช่กลับไปก็ได้บุญและไม่เป็นทุกข์ด้วย
แล้วเราเนาะ
เราไม่มีเงินก็มาได้
สบายใจ
ใช่
ไม่มีเงินก็มาได้ค่ะ
ไม่มีเงิน
แต่ บางที่เขา
แต่ที่พวกหนูมาเนี่ยคือมาด้วยแรงศรัทธา
เนี่ยขนลุกสู้เลย
อุ้ยขนลุก
แรงศรัทธา
ค่ะมาด้วยแรงศรัทธาค่ะ เนี่ยวัดเนี่ยเป็นวัดที่หนูมาครั้งแรกเหมือนกันเพราะน้อง
อ๋อ
หนูแนะนำ
มา 4 ถึง 5 ครั้ง
เห็นเขาเป็นทุกข์
แล้วก็ไป เล่าให้ฟังว่าวัดนี้ศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากมา ก็วันนี้ได้มาก็เป็นบุญตาวาสนาหนูแล้ว
ขนลุกเลย
ทั้งที่เป็นคนสังขะจริงๆ ก็ไม่เคยได้ออกไปเปิดหูเปิดตาที่ไหนเลย
ไม่เคย ขนลุกอีกแล้ว
ครั้งแรกนะคะ
จ้ะ
ก็มาด้วยแรงศรัทธาจริงๆค่ะ
แล้ว3 คนนี่ ปู่ให้เลขแค่คนเดียว
ค่ะ
ให้แค่คนนี้
ให้คนนี้คนเดียว
มาด้วยกันค่ะมาด้วยกัน
เขาให้แค่คนนี้
เอา
ให้หลานคน
มาด้วยกันให้
มา
เดียว
หลานคนเดียว
ให้หลานคนเดียวแต่หลวงปู่ให้เลขใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
นี่เดี๋ยวให้ถูกเลขเยอะๆเลยอู้3 ตัวด้วย
หลวงตาให้
หลวงตาหลวงปู่ให้เนาะหลวงปู่
เขาให้ยื่นกับหลานเลยเขาว่า
ให้กับหลานเลย
ใช่
ออกไหมหนู ออกไหมออกไหมจ๊ะ
ออกไหมคะ
ออก เดี๋ยวออกลุงตามไปถึงบ้านนี่เลย
หนูอยากได้อะไรบอกลุงดิ
อยากได้อะไรบอกลุงสิ
เราจะเอาของเล่น
ได้ของเล่น
<laughs> หนูจะเอาของเล่น
หนูอ่านได้เลขอะไร
ยังอ่านไม่ออกใจอ่านดูอนุบาล
เอ้ยเนาะหนู เลขสวยเนาะ
จ้ะ
เพิ่นให้งวดที่แล้ว30เต็มๆเลยนะ
จะให้ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงเลย3003
ร้านห่วงด้วยนะ
หวง
แทมอยากได้อะไร
ให้แม่ดูที่เลขอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ถ้าแม่ถูกหนูอยากได้อะไร หนูอยากได้ของเล่น <laughs> อยากได้อะไรอีก
ได้ของเล่นอยากได้อะไรของเล่นมี
อยากได้ อยากไข่
ฮะ
ไข่
อยากได้ไข่
ไข่เป็ดไข่ไก่น่ะนะ
เอามาทำอะไรไข่
ของทอด
เอามาทอด
เอามาทอด
เอามาทอดทอดให้ใครกิน
ความน่ารักนะ
ทอดให้ใครกิน
ให้พ่อ
ให้พ่อ
ทอดให้พ่อ
เอาแม่มาให้กินบ่
ให้กิน
ให้กินให้กินนิดเดียวแต่ให้พ่อเยอะกว่า
ให้กิน ให้ ให้ใครเยอะกว่า
ให้แม่
ให้แม่เยอะกว่า
ให้แม่เยอะกว่า ไรแม่ไรแม่
ไหนแม่ ไหนแม่
นั้นทางนู้น
อันนั้นป้า
ป้า
ทางนู้นป้า
อ๋อป้าอ๋อน่ารักมากเลยหนูรักหลานมากหลานนิสัยดีเขียนให้หน่อยนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวลืม
อันนั้นพี่
<laughs> เด็กแบบนี้เนี่ยลืมไม่ได้เลย หลาน
แล้วหนูเห็นในขันด้วยนะ
เห็นเลขอะไรครับ
เนี่ยห้าเขาให้ห้าตัวเดียว
5ตัวเดียว
ไปวิ่งเอา
แมน55บ่
ไม่รู้
โอ้ขันก็วงกลม 50
หนูเป็นคนที่มีเซนส์เรื่องหวยแต่ไม่ถูกเพราะ เราชัดแค่ตัวเดียวไปวิ่งเอา จะใส่อะไร ก็ไม่ถูกต้องวิ่ง
แต่เห็นเลขในอะไรในขัน
เห็นเลขในขัน
น้ำมนต์ไหม
ไม่ใช่ขันน้ำมนต์ไอ้ที่จะกรวดน้ำพยายามมองแล้วมันเห็นตัวเดียว อย่าลืมนะว่าห้ากับหัวเป็นเก้า
มี5กลับหัวเป็น9ด้วย
ใช่แล้วก็อย่าลืมนะว่าห้าเป็นหกได้ วิ่งห้าวิ่งหกวิ่งเก้านั่นแหละ
อันนี้แล้วเลข
เลขหลวงปู่
ปู่หลวงปู่ให้ลา
แล้วหลวงปู่นี่เขาให้หลานคนเดียว คนที่มาทั้งหมดเขาไม่ให้ใครสักคนเขาให้เสร็จแล้วหลานกำมาเลย
ไม่ได้ขอปู่เขียนโยนให้เลย
ไม่
เขียนโยนให้เลย
เขาบอกหลวงปู่ว่าหนูอยากรวย
อ๋อเหรอ
หนูอยากรวย
หนูอยากมีรถปิกอัพมาหาหลวงปู่อีก
โอ
หลวงปู่ก็เลยเขียน้ให้หลานคนเดียว
พูดเป็นเนาะกี่ขวบแล้วกัน
จ้ะ สี่จ้ะ
4 ขวบ
ถ้าหนูรวยหนูจะมาอีกเขาว่าอย่างนี้
หนูรวย
โอเคตามนี้เด้อ
โอ้โห
มันก็อยู่ที่โชคเราเลยเนาะตรงนี้เนาะ
หนู อยู่ที่โชคเราเนาะ
เราไม่ได้งมงายแต่เราก็ เป็นเรื่องธรรมดาของคนไทยอะเนาะ
เป็นเ
จ้ะ
ใช่
จ้ะไป
รื่องของ
เป็นแนวทางเนาะ
จะไปแล้วบ่
บ้านภูมิสวายตำบลดมอำเภอสังขะ
บ้านภูมิสวายอำเภอสังขะ
ใกล้ๆตรงนี้ภูมิสบายนะ
มาด้วยแรงศรัทธาจ้ะ
มาด้วยแรงศรัทธาจริงๆค่ะ หนูก็เพิ่งมาครั้งแรกเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ
ครับ
เป็นบุญเนาะ
เป็นบุญอ่ะพูดง่ายๆก็
เป็นบุญมากเลยแล้วมาเจอกันด้วย
จ้ะ
เพิ่งมาจากชัยนาทไปทำบุญพ่ออยู่ที่ชัยนาทเสร็จก็
เห็นเขามีความทุกข์เลยแนะนำเลยถามเขา
น้องก็เลยชวนมาเผื่อจะสบายใจ
ชวนอีกคนนึงนะแสดงว่าเขาไม่มีบุญเขาไม่มา
ชวนเขามาไม่มา
แต่ ไม่มาแต่
แสดงว่าไม่ได้มีบุญสัมพันธ์เนาะ
คนนี้มีบุญเลยมาได้ จ้ะ
คือผม
ก็เมื่อเช้าก็ตื่นทำบุญตักบาตรไปให้พ่อแล้วก็น้องก็ชวนมานี่เลยตอนแรกมีวันว่าจะมาวันเสาร์ใช่มาวันไหนนะมาวันจันทร์ใช่ไหม
ตอนแรกว่าจะมาวันจันทร์ เหมือนมันนอนไม่หลับ ความรู้สึกนอนยังไงก็ไม่หลับอยากมาตื่นเช้ามาถามอีกคนนึงเขาบอกมาไม่ได้แสดงว่าเขาไม่มีบุญพอเราไปถามพี่เขาพอดีเขาบอกเขาจะไปใส่บาตรพอดีเขามาเลย
คือเตรียมตัวแล้วไงว่า
ใช่
เพราะว่าตั้งแต่มาวันแรกก็คือไม่ได้ใส่บาตรให้พ่อเพราะว่าด้วยความว่าตัวเองเมารถแล้วลุกไม่ไหว ก็เลยได้ถือโอกาสวันนี้ได้มาทำบุญใส่บาตรแล้วน้องชวนมาทางนี้เลยก็บอกอ้าวไปวันจันทร์ไม่ใช่เหรอหนูนอนไม่ได้ หนูอยากไปวันนี้อ่ะโอเคงั้นพี่พร้อมเลยพี่ใส่บาตรเสร็จก่อนเนาะวันก็มาด้วยกัน
มาแล้วขนลุกเลย
ค่ะ
ขนลุก
ขนลุกตลอดเลยตอนนี้
ตอนที่ยังไม่มีคนนี้มากับแฟน หลวงตาทักไปว่ากลับไปจะได้ลาภเป็นสัตว์สี่เท้า ไอเราก็ว่าอู้ได้หมากับแมวแน่ๆเลย เสร็จแล้วพอท้องเสร็จปุ๊บมาหาหลวงตาเสร็จหลวงตาบอกว่า
เลย
จะได้ล่าไปสัตว์สี่เท้าไม่พอหลังจากนั้นจะได้อยู่บ้านหลังใหญ่ หนูสร้างบ้านเสร็จแล้วแต่หนูไม่ได้อยู่เพราะเราให้พ่อกับแม่ขึ้นไปอยู่ก่อน1 ปีเราก็ว่าจะได้ดูบ้านหลังใหญ่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่บ้านหลังเล็กๆเก่าๆอยู่เลยพอแกทักวันเดือนปีเป๊ะวันที่21ได้เข้าไปอยู่พอดีบ๊ายบายลุงก่อน
บ๊ายบายลุงก่อน
บ๊ายบาย
เลขอะไรนะเมื่อกี้นี้
277จ้ะ
277เลขเบิ้ล